สวัสดีครับ วันนี้ก๊อกก๊อกนิวนะครับ ก็จะเดินทางมาที่บ้านกกอกนะครับ มาเส้นทางอำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นมาทาง เส้นเต่างอยเนี่ยนะครับ ก็ก่อนที่จะถึงบ้านกกอกประมาณจากตรงนี้นะครับ เขตติดต่อกับตำบลกกตูมเลยนะครับ ห่างจากบ้านกกอกเนี่ยประมาณสิบกว่าโลครับ ประมาณสิบห้าโลนี่แหละครับ ก็มาเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากครับ อยู่ติดถนนนี่เลย แล้วก็อยู่ตีนเขานะครับ เทือกเขาภูพานเนี่ยนะครับ ที่จะขึ้นไป อ่าสู่อำเภอดงหลวงเนี่ยนะครับ ที่มองเห็นภูเขาด้านหลังนั่นก็คือเขตอำเภอดงหลวงแล้วนะครับ ที่ภูเทือกเขาอยู่นะครับ นี่ครับก็คือร้านกาแฟนะครับ ที่จะเปิดดูบรรยากาศดีมากเลยครับ นี่สวยมากครับ บรรยากาศวิวสวยนะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็เลยจะพาถ่ายมาให้ชมนะครับ ถ้าใครผ่านมาเส้นนี้นะครับ ก็แวะดื่มกาแฟได้นะครับ เส้นที่จะขึ้นไปบ้านกกอกครับ มาทางอำเภอเขาวงนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเขานะครับ นี่ครับ ดอกไม้สวยนะครับ นี่ถึงแล้วร้านกาแฟสดนะครับ นี่ดอกไม้สวยๆนะครับ นี่ครับ ให้ชมดอกไม้สวยๆนะครับ สวยมากครับ บรรยากาศดีครับ นี่ชื่อร้านกาแฟว่าชิวชิวทีนโป้คอฟฟี่นะครับ at บ้านโพนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านโพนนะครับ อยู่อาอำเภอเขาวงนะครับ นี่ครับ นี่ครับเขาจะเปิดชิวชิวกาแฟสดนะครับ จะเปิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โปรโมโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับวันเปิดร้านนะครับ ซื้อสองแก้วแถมหนึ่งแก้วนะครับ ก็ ยี่สิบห้า ธันวาก็คงเป็นวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวก็ก๊อกนิวผ่านมาก็จะแวะจะแวะชิมนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ นี่ อันนี้ก็เป็นดอกแคแดงครับ แคแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งดอกไม้ครับ นี่นี่ครับ จะให้ชมบรรยากาศติดทุ่งนาครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือร้านกาแฟนะครับ ชิวชิวทีนโป้คอฟฟี่นะครับ ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นไปภูเขาที่จะขึ้นไปสู่อำเภอดงหลวงนะครับ เขตติดต่อตำบลกกตูมนะครับ อันนี้จะเป็น ตำบลหนองผือนะครับ บ้านโพน อำเภอเขาวงนะครับ จากนี้ไปถึงบ้านกกอกก็ประมาณสิบห้ากิโลนี่แหละครับ นะครับ อย่าลืมแวะมาชิมนะครับ พรุ่งนี้เปิดร้านนะครับ นี่ นี่ครับ ใครที่จะมาเที่ยวบ้านกกอกในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ที่เดินทางมาเส้นมาทางร้อยเอ็ดนะครับ เข้ากุชินารายณ์แล้วก็เข้ามาที่อำเภอเขาวง ก็จะผ่านตรงนี้นะครับ จะผ่านร้านกาแฟร้านนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นบนเขานะครับ นี่ครับ อย่าลืมมาแวะ ดื่มกาแฟชิลๆกันนะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับ ติดภูเขานะครับ แล้วก็ติดทุ่งนานะครับ